ทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เส้นทางลพบุรีไปปากน้ำโพ หนึ่งในสุดยอดโครงการระบบรางของประเทศไทย ที่มีกำหนดการว่าจะเปิดใช้ให้ทันในปีพ.ศ. 2567 ซึ่งก็คือโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม มีการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับระยะทาง 19 กิโลเมตร เลี่ยงเมืองลพบุรี และมีระยะทางรวม 29 กิโลเมตร ซึ่งหลายคนตั้งตารอที่โครงการจะแล้วเสร็จ เพื่อที่จะได้มีโอกาสนั่งรถไฟขึ้นทางยกระดับ แล้วมองลงมาชมวิวทิวทัศน์สองข้างทาง ที่ตัดผ่านทุ่งนา ห้วยหนองคลองบึง แม่น้ำภูเขาและชุมชน ด้วยความหลากหลายของธรรมชาติสองข้างทางที่มองจากมุมสูงลงมา จะมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งกำหนดการที่จะแล้วเสร็จและก็เปิดใช้งานก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ประมาณปีพ.ศ. 2567 ปีนี้นั่นเอง โดยจุดเริ่มต้นอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านกลับ ก่อสร้างเป็นทางรถไฟระดับพื้นระยะทางประมาณ 5.7 กิโลเมตร และมีการปรับแนวก่อสร้างทางรถไฟใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบกับพระปรางสามยอด และโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี โดยเป็นการยกระดับทางรถไฟขนานกับทางหลวงหมายเลข 366 ระยะทาง 19 กิโลเมตร มีความสูงประมาณ 10-20 เมตร ก่อนจะเริ่มลดระดับลงเป็นทางรถไฟระดับพื้นระยะทางประมาณ 4.3 กิโลเมตร และบรรจบกับทางรถไฟเดิมบริเวณก่อนเข้าสู่สถานีโคกกระเทียม ซึ่งถือว่าเป็นทางรถไฟยกระดับที่มีระยะทางยาวที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบัน และทางยกระดับบางช่วงต้องยกระดับข้ามแยกและข้ามแม่น้ำลพบุรี ซึ่งต้องใช้เทคนิคค่อนข้างสูงในการก่อสร้าง ทั้งนี้มีการก่อสร้างสถานีรถไฟบนทางยกระดับ 1 สถานีได้แก่สถานีรถไฟลพบุรี 2 แสดงให้เห็นถึงการเดินหน้าพัฒนาระบบการขนส่งทางราง ที่เกิดจากความมุ่งมั่นพัฒนาของหน่วยงานต่างๆ ในการสรรสร้างระบบรางให้สามารถอำนวยความสะดวกในการเดินทางและการขนส่งสินค้าให้แก่ประชาชนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งนอกจากประโยชน์ในด้านขนส่งมวลชนและสินค้าแล้วนั้น ทางยกระดับรถไฟรางคู่แห่งนี้ ยังจะกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ